เออ
เอาละถึงเวลาไปเที่ยวกันแล้วมีโอกาสไปเซินเจิ้น
โอ้ดีใจด้วยครับ
มีโอกาสไปดูแฟร์เป็นงาน Hi-Tech Fair
ครับ
อือฮึ
อย่างที่บอกกันนะครับครั้งนี้เราเดินทางโดยไทยแอร์เอเชีย
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งขอบอกฮะว่าไทยแอร์เอเชียนั้นมีเที่ยวบินไปเซินเจิ้นทุกวันนะฮะ
ครับ
มีเที่ยวบินไปเซินเจิ้นทุกวันเลยแล้วกันนะครับวันละ1เที่ยวบินขอเตือนนะฮะตอนนี้แอร์เอเชียเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปใครต้องตรงต่อเวลาหมดเลย
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นสายการบินที่ได้รับรองว่าเป็นสายการบินที่ตรงต่อเวลาที่สุด
ดีครับ
ตอนนี้ขอบอกถ้าคุณไปเซินเจิ้นอากาศประมาณสักเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้ น่าจะเหลือสัก10 กว่า
อุ้ยบรรยากาศดีอ่ะ
อุ้ยกำลังสบาย
แล้วมันจะหนาวไปจนถึง กุมภาพันธ์มีนาคม
อื ม
แต่อย่าไปช่วงตรุษจีนนะ
ทำไมครับเจ๊
ตรุษจีนเขาปิดหมด
อ๋อเหรอ
ฮะ
ตรุษจีนเขาปิดหมดถ้าคุณจะไปเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยกำลังเลอค่าแล้วที่สำคัญเนี่ยความเลอค่าคืออะไรคุณรู้ไหม
คืออะไรครับ
คือคุณสามารถไปที่เซินเจิ้นกวางโจวที่เราเคยพาไปดูจำได้ไหมฮะ
ฮะ
อืมอือฮึ
คุณสามารถนั่งรถไฟต่อไปที่กวางโจวได้เลย1 ชั่วโมง
โอ้ย
อือฮึ
หรือคุณอยากจะมาซิมซาจุยที่ฮ่องกงคุณก็นั่งรถไฟ40 นาทีฮะ
อืม
40 นาทีคุณสามารถมาซิมซาจุยที่ฮ่องกงมาช้อปปิ้งที่ฮ่องกงได้หรือถ้าสมมติคุณจากฮ่องกงเนี่ยคุณจะไปมาเก๊าคุณก็นั่งเรือจากฮ่องกงไปมาเก๊าได้
ค่ะ
ตกลงผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
คุณจะไปเนี่ย4ประเทศที่คุณสามารถเดินทางได้ถ้าสมมติคุณภายในประเทศคุณสามารถลงที่ฮ่องกงแล้วก็ไปที่กวางโจว
ดี ครับเจ๊
ฮ่องกงแล้วก็ไปที่เซินเจิ้นเซินเจิ้นไปกวางโจวก็ได้คุณจะบอกว่าเฮ้ยสนุกสุดๆ
อ่า ครับ
แต่สิ่งหนึ่งใน1ปีจะมี2ครั้ง
ฮะ
ซึ่งถ้าสมมติไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยากให้ไปดูมากๆอย่างคุณธัญญาเนี่ยทำ
ครับ
เกี่ยวกับคลินิกบีบีคลินิกอาจารย์แจ็คมีธุรกิจหรือมีที่ทำมาหากินนอกจากดาราไหมฮะ
คลินิก ค่ะ
ยังครับตอนนี้ยังขายได้อยู่ครับ
อ ย่างอาจารย์แจ็คยังไม่ขอให้ไปดูงานนี้ งาน China Hi-Tech Fair
ฮะ แฟร์
ซึ่งขอบอกครับคุณถามว่าความยิ่งใหญ่ของงานเนี่ยเป็นยังไง
อือฮึ
เราขอบอกว่าใหญ่กว่า Impact ประมาณคูณ10อะ
โอ้โห
โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใหญ่กว่า Impact ประมาณคูณ10นี่อาจารย์แจ็ค
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยคืออะไรเจ๊เนี่ย
นี่งานเดี๋ยวนี้ก็มีที่เด็กวัยรุ่นชอบเล่นกันแต่ทุกวันนี้มันเป็นคอมพิวเตอร์หมดแล้ว เป็นคอมพิวเตอร์
อ๋อ
คุณฮะคุณจะไปดูเรื่องทีวีเนี่ยคุณไปดูนะฮะว่าคุณจะเอาความคมชัดขนาดไหนภาพจะออกมาเป็น3มิติ6มิติมีได้หมดแต่นี่อาจารย์แจ็ค
ครับ
ขอบอกว่าทุกวันนี้อย่างที่เคยบอกกัน
อ่า
มือถือจะเป็นอะไรมากกว่ามือถือคุณดูนี่
ครับ
อันนี้คือ
คุณถ่ายซิว่ามันคืออะไร
มือถือ
โอเคมันเป็นมือถือกูรู้ฮะเอ้ยฉันรู้ฮะ แต่ไอ้ตรงนี้ไอ้เครื่องเล็กๆเนี่ยคุณคิดว่าเป็นอะไร
เครื่องนวดหน้า
คิดว่าเครื่องอะไรอาจารย์แจ็คครับผู้มีความรู้สูง
น่าจะเป็น
คุณคิดว่าเป็นอะไรฮะ
ระบบการขโมย
การขโมยผิด
<laughs>
ตัวนี้เวลาคุณใช้ครีม cosmetic ยังใช้ครีมกันแดด BB ครีมของคุณเนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืมค่ะ
เอาไปเช็คเลยว่าครีมตัวนี้มัน ตอบโจทย์กับคุณไหมมันเกินไหม
อุ้ยตายละเกือบถูก
มันจะแบบว่า ทุกอย่างเนี่ยมันน้ำของคุณจะขาดเท่าไหร่น้ำใต้ตาคุณขาดเท่าไหร่คุณจะต้องบำรุงผิวตรงไหน
เช็คสภาพผิวเหรอ
ที่เช็คสภาพผิวที่จะไม่ให้เราแก่
อ๋อ
เฮ้ยคือในลิงก์ในโทรศัพท์ได้เลย
ที่จะไม่ให้เราแก่
ลิงก์เข้าในโทรศัพท์ได้เลย
ในโทรศัพท์จะคอยบอกคุณเลยว่าวันนี้น้ำคุณสมมติคุณลืมทาครีมโอเคคุณควรจะใส่ eye cream นะวันนี้คุณควรจะใส่กันแดดวันนี้คุณใส่กันแดดเยอะไป
ซื้อมาหรือเปล่าซื้อมาไหม
น้ำมันคุณเยอะไปรู้สึกจะมีเพื่อนมาดำซื้อมาตัวเองไม่ได้มีโอกาสซื้อมา
แล้วมันได้ผลไหมอะอยากรู้อะเหรอ
มันได้ <clears throat> มันจะบอกเลยว่าวันนี้หน้าคุณแห้งเกินหน้าคุณมันเกินวันนี้น้ำในหน้าคุณขาดเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
คุณต้องอะไร
อืม
มันจะตอบโจทย์ มันจะบอก มาเป็นในมือถือได้หมดเลย
โอ้โหดีจังเลยอะครับ
ไฮเทคมากอะ
ถ้าสมมติคุณจะไปงานแฟร์งานนี้ขอบอกเลยเฉพาะงานนี้คุณต้องใช้เวลาอย่างน้อย3วันนะฮะ
ครับ
<laughs> กว่าจะเดินครบ
เพราะอะไรฮะเพราะมัน
ที่จะเดินครบ
3 วันนี้ครบเปล่าอะ
ส่วน ไม่น่าจะครบ อันนี้คือเครื่องนวดอาจารย์แจ็คปกติเก้าอี้นวดเก้าอี้อะไรเนี่ยเราก็ว่าสุดยอดแล้ว
ครับ
ฉันไปเจอเครื่องนวดอันนี้ มันสุดยอดอาจารย์แจ็ค
เฮ้ยนวดอะไรอะ
นวด
นวดตั้งแต่หัวเลย
โอ้โห
โอ้ย
แล้วเหมือนมีคนมานวดเหมือนมีโคตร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 
สบายไหม
ไม่ซื้อมาเลยที่พูดมา
ฉันซื้อ
เออจริงเหรอ
อ๋อซื้อมา
เราใช้ไหม
อาจารย์ผิงหลังการบินไทยซื้อมาอยู่นะฮะมันดีมาก
ครับ
คือมันดีกว่าเครื่องนวดทั่วไปแบบละนี่ตรงนี้ก็คือนวดตา
อ๋อ
นวดตาแล้วทำยังไงบางคนเนี่ยมันจะแก้ปัญหาอะไรคุณไหมปัญหาโรคของคนวันนี้2โรคคือ1โรคออฟฟิศซินโดรม2โรคนอนไม่หลับ
คือ ครับ
อีตัวเนี้ยแหละจะเป็นช่วยผ่อนคลายให้คุณนอนหลับ
ไมเกรนอะช่วย
อ่า
อันนี้ช่วยได้พี่
ได้ไหมอะปวดหัว
ไมเกรนน่าจะเป็นตัวข้างบน น่าจะเป็นตัวข้างบน
อืม ผ่อนคลายเนอะ
ผ่อนคลายนี่คือทั้งชุดฮะ วันนี้คุณใส่อันนี้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันสามารถตั้งแต่ต้นคอเลยพี่ย่า
โอ้ย
มันจะผ่อนคลายแล้วเชื่อไหม คุณใส่ประมาณ10 นาทีเนี่ยมันจะเหมือนช่วยผ่อนคลายให้คุณนอนหลับได้เลย
โอ้โหดีจังเลยดี
เลิศเนาะ
ตรงนี้ก็จะนวดตามสะบุงสะบักแล้วก็แบบว่าสารพัดนี่คือนวัตกรรมใหม่ของประเทศจีนขอบอก
จังเลย
อืม
ฮะเรายังมีอะไรเยอะแต่เวลาของเราค่อนข้างจะน้อย
ราคาแพงป่ะราคาแพงให้เครื่องนวด
จก 7-8 พันบาท
โอ้ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงมาก
คุณดูนี่เซินเจิ้นอย่างที่เราบอกว่าสามารถทำทุกอย่างได้
ครับ ฮะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่คุณอยากให้คุณไปดูที่เราดูเนี่ย คือ Window of the World ฮะ
เมืองจำลองเหรอ
อย่าเรียกว่าเมืองจำลองเลยดีกว่า
เรียกว่า
หอไอเฟลเนี่ยคุณเมืองจำลองมันจะไม่ใหญ่อย่างนี้
อ่า
อืม
มันจะ คือก๊อปปี้ทุกอย่างในโลกสิ่งสำคัญทุกจุดของโลกนี้มารวมกันอยู่ที่นี้ฮะ แบ่งฝรั่งเศสมีหอไอเฟล
อืม
ครับ
ค่ะ
ถูกต้องฮะประเทศไทยมีวัดพระแก้ว
ครับ
อย่างแบบว่าอียิปต์มีอะไรทุกอย่างเอามารวมที่ Window of the World
คือเอาจุดเด่นของแต่ละประเทศ
จุดเด่นของแต่ละประเทศมาเพราะอะไรคุณรู้ไหมฮะ
เพราะอะไรครับ
มันใหญ่ๆกันเลย เมื่อประมาณสักเมื่อก่อนเนี่ย
ฮะ
คนจีนเขาไม่ออกนอกประเทศก่อนที่เขาจะเปิดประเทศ
อ๋อ ครับครับ
เขาไม่ให้ออกนอกประเทศเขาก็เลยสร้างสิ่งสำคัญทั่วโลกเนี่ย มารวมกันไว้ที่นี่เพื่อให้คนจีนได้รู้สึกว่าได้มีโอกาสไปที่นู่นไปที่นี่ทั่วโลกอ่ะ
คือให้ดูในประเทศเราเนี่ยแหละไม่ต้องออกไปดูนอก
ครับ
ถูก
ประเทศนะ
อืม
ต้องขอบอก Window of the ประเทศจีนเนี่ยเขาปิดประเทศมาตลอดคนจีนก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยต่างประเทศเขามีอะไรกัน
อืม
ก็เลยจำลองฮะมาไว้ที่นี่ไม่ต้องไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นหอไอเฟลมีลิฟต์ขึ้นไปเหมือนของจริงนะฮะพิพิธภัณฑ์ลูฟ
ครับ
อือหือ
ลูฟ
ที่ฝรั่งเศสก็มี
ฮะ
ค่ะ
นะฮะหรือพระบรมมหาราชวังของไทยเนี่ยก็มี
อ่า
นั่นอะไรอ่ะ
คุณฮะ
เอ้ยนี่อะไรเจ๊
จักรยาน
เดี๋ยวก่อนจะไปเมื่อกี้ที่คุณคิดว่าอะไร
จักรยานไฟฟ้าดิ
ถูกต้อง
เพราะมันไม่ต้องปั่นเลยอ่ะใช่ป่ะ
เออเขาไม่ได้ปั่นอ่ะมันเหมือนมอเตอร์ไซค์เหรอ
เฮ้ย
ดูนี่นี่คือจักรยานไฟฟ้า
โอ้โห
เขาห้ามใช้มอเตอร์ไซค์ คนจีนก็เลยคิดเป็นจักรยานไฟฟ้าเนื่องจากอะไรคุณรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เมื่อก่อนเนี่ยรัฐบาลห้ามใช้มอเตอร์ไซค์เนื่องจากเคยมีเหตุการณ์คนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็วิ่งราวกระเป๋ากัน
อื
อ๋อ
นะครับเหมือนว่าไงเนี่ยทางจีนก็เลยออกกฎว่าเฮ้ยใช้จักรยานไฟฟ้าเนี่ยแหละ
ม คือมันจะไม่เร็วเท่ามอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ถูก คือเอามอเตอร์เนี่ยไปติดจักรยานไม่ต้องถีบให้เมื่อยเลยแหละฮะ
ครับ ฮะ
มันก็จะไปของมันเรื่อยๆทั้งเมืองคุณจะเห็นจักรยานไฟฟ้าเงี้ยทั้งเมืองบางทีตำรวจก็แล้วแต่
อืม
feel นะฮะจับบ้างไม่จับบ้าง ทั้งหมดทั้งมวลคุณฮะที่เรากำลังจะบอกว่าวันนี้เซินเจิ้นถ้าคุณอยากจะเห็นว่าไฟ LED ที่แบบกลางคืนเป็นไง
อลังการ
ตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยเป็นเมืองแห่ง LED
ครับ
ค่ะ
เซินเจิ้นเนี่ยเพิ่งเมืองนี้เพิ่งเกิดได้30กว่าปีเองนะฮะ
ครับ
30กว่าปี
ประมาณอายุพวกเรา
ประมาณอายุพวกเรา ดีอ้อน้อยกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณจริง
<laughs> น้อยกว่าเหรอโอ๊ยเจ็บปวด
มันเมื่อก่อนเป็นแค่หมู่บ้านชาวประมงนะ
ฮะ
<laughs> อืม
แล้วก็ปุ๊บประธานเหมาเนี่ยก็เลยบอกเอ้ยมันถึงเวลาที่จะต้องแบบทำให้เมืองเนี้ยเป็นเมืองเศรษฐกิจแล้ว
ครับ
ค่ะ
30 กว่าปีพลิกโฉมจากเมืองที่ไม่มีอะไรเลย
ครับ
กลายเป็นเมืองเศรษฐกิจติดอันดับของประเทศจีนนะฮะ
โอ้
อืม
1 ใน 4ของประเทศจีนเซินเจิ้นติดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้อย่างที่บอกว่าถ้าคุณจะไปเนี่ยเซินเจิ้นเนี่ยคุณไปดูว่าเฮ้ยความเจริญเขาเป็นยังไงแต่ยังมีอะไรอร่อยๆเยอะ
คุณมดดำพอคุณพูดปุ๊บทำให้ผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะ
อืม
ครับ
อยากเรียนภาษาจีน
ว่า
โอ้นางสายแกยังทันแต่ฉันแก่กันละ
ไม่เพราะว่าคือจีนอีกหน่อยผมว่าโอ้โห
แล้วภาษาอังกฤษอ่ะไม่เรียนเหรอ
ยังไม่ได้เลย
ภาษาไทยพูดให้เริ่มรู้เรื่องก่อนไหม
<laughs>
อ๋อ
ไปเซินเจิ้นบางคนบอกว่าของทานจะแพงไหมขอบอกว่าอาหารเนี่ยราคาไม่ได้ต่างจากบ้านเราเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายการของเรากับ Air Asia นะฮะไทย Air Asia ขอ recommend ด้วยกัน
ฮะ
ร้านอาหารร้านแรกเนี่ยขอบอกอยู่คู่กับเซินเจิ้นมากว่า30 กว่าปีแล้ว
ครับ
ชื่อร้าน Ocean King Restaurant ครับร้านนี้เก่าแก่พอๆกับเซินเจิ้นเลยขอแนะนำนี่คุณดู
โอ้ย
นี่ติ่มซำชิ้นใหญ่ๆคุณเห็นไหมนั่นคืออะไร
เป็ดเป็ดเป็ด
ขอบอกข้าวผัดปลาเค็มโคตรอร่อยพี่
อืม
ข้าวผัดปลาเค็มอร่อยมากแล้วนอกจากนั้นนะกุ้งเนี่ยเป็นกุ้งเลยเมนูห่านย่างอยากให้ลองไปชิมกันดู ข้าวผัดไปอีกอย่างนึงคืออะไรรู้ไหมฮะขนมปังไส้หมูแดงอันนี้อร่อยสุด
มันเยอะไปหมดเลยใช่ไหม
โอ้เจ๊
ๆนี่คือห่านย่าง
อันนั้น เมื่อกี้เหรอ
นี่ อันนี้ขอ recommend เลยนะฮะว่าห่านย่างเขานี่คืออะไรไหม
โอ้ย โอ้โห
ย่างจนกรอบอาจารย์แจ็ค
โอ้ย
ย่างจนกรอบจริงๆย่างจนกรอบสุดๆร้านนี้ขอ recommend ว่า
หิวเลยอะ
เออหิวอ่ะ
คุณจะต้องไปชื่อร้าน Ocean King Restaurant
โอเชียน
เป็นอาหารทะเลสดๆเลยนะ
ถูกต้อง ข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นทาร์ตไข่ ทาร์ตไข่ร้านอะไรเนี่ย ขอบอกอร่อยที่ขอให้ไปร้านนี้อร่อยจริงๆ
ครับผม
ขึ้นไปชั้นบนหน่อยอยู่ตึกนี้นะฮะท่านผู้ชมครับยังไม่จบแค่นั้นอีกอันหนึ่งเขาบอกว่า เนื่องจากคนจีนเนี่ยรักเหมาเจอตุงมาก
ค่ะ
ประธานเหมาเจอตุงเนี่ยร้านนี้เนี่ยขอบอกก็เป็นอีกร้านหนึ่งสไตล์หูหนานนะฮะซื้อหูหนานคืออะไรหูหนานก็คือบ้านเกิดของท่านประธานาธิบดีเหมาเจอตุงเนี่ย
ฮะ
ทั้งร้านเนี่ยจะตกแต่งด้วยรูปของประธานาธิบดีเหมาเลยอาหารจะเป็นสไตล์เผ็ดๆหน่อยคุณเผ็ดๆแห้งๆแต่มันจะมีความมันหน่อยนะครับมีทั้งเบคอนจีนผัดพริกขาวแดงไก่บ้านเซินเจิ้น
โอ้ยโอ้ย
น้ำหนักขึ้นปะเนี่ยกลับมา
นะครับ โอ้โหพี่อันนี้เด็ดสุดพี่ต้องกิน
โอ๊ย
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
ปลาป่ะ
ปลา
อือหือ
เนื้อปลาสดๆเนี่ยเอามาต้ม
หวานเลยเนี่ย
ในพริกนะฮะแบบหูหนาเนี่ยแต่ที่โดดเด็ดที่สุดคือเมนูนี้เลยเมนูหมูสามชั้น ตระกูลเหมา นี่
มันเป็นยัง
อาจารย์แจ็ค
โอ้โห
ไงอ่ะมันคือเป็นหมูเอามาทำอะไรอ่ะ
ห มูสามชั้นเนี่ยนะครับเป็นเมนูที่ประธานเหมาเนี่ยชอบมากๆคุณดูนะฮะคุณดูนี่
โอ๊
นี่ มันเหมือนหมูพะโล้ธัญเรศแต่อร่อยกว่าหมูพะโล้
ย โอ้เอามาคลุกกับข้าวนะโอ๊ย
กินไปก็อ้วน
นี่
ตายตายตาย
เขาเอาหมูสามชั้นเนี่ยไปลวก
เราก็อย่ากินมันสิ
แล้วก็นึ่งกับเต้าเจี้ยวเป็นเมนูที่คนรักประธานาธิบดีเหมาเจอตุงเนี่ยต้องสั่งแล้วขอบอกว่าถ้าไปสักครั้งนึงเนี่ย
เออ
ก็อย่าไปกินมันสิแจ็คอย่างที่พี่จันย่าบอกก็กินเฉพาะไอ้ตรงเนื้อมันสิ
โอ้โห
ถูกแล้วก็เอามันออก
อร่อยโคตรอันนี้อร่อยนี่คือ2ร้านที่เรา recommend ถ้าคุณไปถึงกันแล้วเนี่ยคุณควรจะไป
ครับ
อันนี้ฮะ บางคนคิดแต่ว่าเอ้ยไปเซินเจิ้นจะมีแต่ของปลอมขอบอกคุณจะต้องไปตึกนี้
มา
เป็นอะไรครับ
เป็นตึกเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์กินเสร็จแล้วมานอนอะ
เฟอร์นิเจอร์
จริงๆพี่ย่า เฟอร์นิเจอร์ถ้าคุณจะดูนี่เป็นพรมนี่คือคุณจะเอาหนังอะไรล่ะ
ไปช็อปอะไรมาบ้างเจ๊ไปช็อปอะไรมา
อันนี้เป็นหนังแกะหนัง red fox หนัง
หนังแท้เหรอ
ตึกหนังแท้พี่
อืม
แล้วราคาเนี่ยเราซื้อได้จะมีตั้งแต่หยกมีอะไรตึกนี้นะย่านเฟอร์นิเจอร์ชื่อว่าย่านสวนกัง
ครับ
สวนกังจะมีเฟอร์นิเจอร์คุณจะเอาอะไรบ้างล่ะฮะตั้งแต่แก้วน้ำอ่ะ
อืม ฮะ
ยันโซฟายันทุกสิ่งทุกอย่างยันนกเพนกวินสตาร์
มีด้วย
อืม
มี คือทุกอย่างมีหมดคือของแต่งบ้านเก๋ๆงานดีไซน์ตึกเนี่ยคุณใช้เวลาไปเลย2วันเพราะมันเรานั้นเนี่ย
ครับ
5-6ตึก
แล้วมันแพงไหมอะมดดำ
ถูกกว่าบ้านเราประมาณสัก2เท่า
โอ้โห
เพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวนี้คนไทยนะฮะคือนี่รู้มาพวกเพื่อนๆเขาก็แบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ซื้อของที่จีนเนี่ยมาขายที่ไทยเยอะมากเดี๋ยวนี้
นี่ อาจารย์แจ็คดูนี่ร้านนี้ฉันตื่นเต้นมาก
อะไรอ่ะ
ม้า
อูฐเหรอ
นกยูง
คือเป็นสัตว์สตาฟ <coughs> เป็นสัตว์สตาฟคุณฮะจะเอาอะไรบ้างในโลกนี้รู้สึกยังไม่รู้เขาจะถ่ายนี่นกยูงบางคนบอกอู้แต่ทำไมทำลายสัตว์ขนาดนี้คือจริงๆแล้วนกยูงของเขาเนี่ยเขาทำเป็นฟาร์มเหมือนเลี้ยงไก่บ้านเราเนี่ย
ครับ
แต่กลายเป็นเลี้ยงนกยูงนะครับเพื่อเอามาสตาฟโดยเฉพาะเลยพอถึงเวลาที่มันสวยเต็มที่สวยเต็มวัยเขาก็จะฆ่ามันแล้วก็เอามาสตาฟขายอย่างนี้
อืม ค่ะ โอ้ยน่าสงสาร
นะครับแล้วก็ถอนขนออกแล้วเอาไปสตาฟขายเรียกว่าโอ้โหสวยจริงๆนี่นกยูงเผือกนกยูงเผือกเห็นไหมฮะเห็นจิงโจ้ไหมฮะอาจารย์แจ็คตรงนั้น
ใครจะกล้าซื้อ โอ้จิงโจ้ก็มีอ่ะนะ
อืมอืม
จิงโจ้
โอ้โห
จิงโจ้ก็มีแต่ที่สำคัญเนี่ย
นก กวาง
ยังมีนี่กวาง บางคนบอกสงสารกวาง
เออ
กวางนี่คือเป็นอาหารของเขาอยู่แล้ว
เอาเหรอครับ
กวางมันก็เหมือนกับเขากินหมูเขากินอะไรอย่างเงี้ย
จริงสงสารทุกตัว
กวาง
มีเก้งไหมมีเก้ง
เก้งก็มีกวางก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยกวางเนี่ยเขาก็จะเอาเนื้อออกถูกต้องไหมฮะเนื้อออกจระเข้นี่สิงโต
ครับ ฮะ
นี่
อาจารย์จะเห็นสิงนี่
โอ้โห
นี่จอจิงโจ้
นี่ถ้าเอาแจ็คไปเขาจะไปสตาร์ฟแจ็คไหมเนี่ย
แจ็คสตาฟสิคิงคองนะฮะ
ใจเย็นใจเย็น
คุณเห็นสิงโตไหมเมื่อกี้นี้
เห็นครับ
คุณจะเอาสัตว์อะไรบ้างเนี่ยมีหมดอาจารย์แจ็ค
โอ้โหดีอ่ะ
มีหมด แล้วขอบอกว่ามันเหมือนมีชีวิตจริงๆมันเหมือนมีชีวิตจริงๆ
ครับ
ดูสิ
แต่ก็สงสารมันเนาะ
อาจารย์แจ็ค
เออมันคิดไปคิดมา
ฮะ
โอ้
ครับ
ยังไม่จบ ตึกตึกหนึ่งนะที่เขาบอกว่า มันจะมีสถานที่ช้อปปิ้งอย่างเงี้ยเยอะ
ครับ
อืม
คุณไปเซินเจิ้นเนี่ยของจะเยอะจริงๆแต่
ฮะ
มดดำไปกี่วัน
มันไปอยู่3 วัน
ก็
ครับ
ขอบอกว่าไม่พอพี่
คือไม่พอไม่พอเดินเดินไม่พอ
ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยคือไม่พอถ้าสมมติจะดูกันจริงๆเนี่ยไม่พอคือเซินเจิ้นเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าระยะเวลาการเติบโตของเขาแค่30 กว่าปีเองนะฮะ
ครับ
อืม
30 กว่าปีวันนี้เซินเจิ้นได้เกิดขึ้นแล้ววันนี้คุณสามารถเดินทางไปเซินเจิ้นง่ายๆแค่2 ชั่วโมงกว่าๆมีทุกเที่ยวบินของไทยแอร์เอเชียนะฮะวันนี้คุณเข้าไปดูได้ที่ www.airasia.com www.airasia.com นะฮะหรือ call center 025159999 ติดตามทุกความเคลื่อนไหวของ Air Asia นะครับ www.facebook.com/airasiathailand วันนี้ครับคุณจะเห็นโปรโมชั่นของ Air Asia ดีๆมากมายเลย
ครับผม
บางทีคุณอาจจะได้โปรโมชั่น0 บาทเร็วๆนี้อาจจะ
อ่
ค่ะ
มีปล่อยออกมานะฮะ
าดีดี
อ่ะ
ของไทยแอร์เอเชียวันนี้พร้อมแล้วที่จะพาคุณไปเซินเจิ้นทุกวันทุกเที่ยวบินฮะ
ถ้าคุณผู้ชมนะครับตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะครับแค่กดปุ่ม subscribe นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะคุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าครับ